สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้โดยการ เขียนจำนวนนับในรูปของการคูณของ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ การแยกตัวประกอบอันนี้นะคะนักเรียนมันมีอยู่2วิธีนะคะ แต่วันนี้ครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบรูปของการคูณนะคะ ทบทวนก่อนที่จะเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบ นักเรียนต้องมาทบทวนความรู้ก่อนนะคะ เรื่องจำนวนเฉพาะหรือตัวประกอบเฉพาะ เพราะว่าจำนวนเฉพาะกับตัวประกอบเฉพาะจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ เพราะนักเรียนต้องรู้จักก่อนนะคะว่า ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะ จำนวนนับที่มากกว่า1และมีตัวประกอบเพียง2จำนวน คือ1กับตัวมันเอง หรือเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้ก่อนว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร หรือตัวประกอบเฉพาะคืออะไร เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ข้อสังเกตนะคะ นักเรียนต้องสังเกตก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเวลาแยกตัวประกอบจะเห็นมี1ทุกครั้งเลย และก็ตัวมันเองใช่ไหมคะ อันนี้1มีตัวประกอบเพียงจำนวนเดียว คือ1และไม่เป็นจำนวนเฉพาะ1เนี่ยที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เป็นลักษณะพิเศษเลยเนื่องจากอะไรคะนักเรียน เนื่องจาก1มีตัวประกอบเพียง จำนวนเดียวคือตัวมันเอง นะคะ แต่จำนวนเฉพาะหรือตัวประกอบเฉพาะจะต้องมี1และตัวมันเองหรือตัวจำนวนนับนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ1เป็นตัวประกอบของจำนวนนับจำนวนนับทุกจำนวน มีตัวมันเองเป็นตัวประกอบ นักเรียนมาดูครูยกตัวอย่างมาให้ดู 2-3 ตัวนะคะ ว่าอะไรที่เป็นตัวประกอบบ้าง และนักเรียนต้องนึกถึงก่อนนะคะ ตัวประกอบเฉพาะเป็นอย่างไร นะคะ นักเรียนต้องใช้ในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะหรือจำนวนเฉพาะนะคะ 2 3 5 และ 7 มีตัวประกอบเพียง2จำนวนคือ1กับตัวมันเอง ตัวมันเองหมายถึงอะไรคะ ก็คือ ทวนอีกนะคะ ตัวประกอบคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ดังนั้นจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีเพียง2ตัวที่หารตัว จำนวนนับนั้นได้ลงตัวอย่างเช่น2ก็มี1กับ2เท่านั้นที่หารตัวจำนวนเฉพาะอันนั้นได้นะคะ อ้าวนักเรียนมาดูนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ24ได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนต้องนึกก่อนนะคะว่าตัวประกอบของ24คืออะไร ก็คือตัวประกอบที่หาร24ได้ลงตัวนั่นเอง มีตัวอะไรบ้างคะนักเรียนลองดูสิคะ มี1มี2มี3แล้วก็มี4มี6มี8มี12มี24ใช่ไหมคะที่หาร24ได้ลงตัว มันจึงเป็นตัวประกอบของ24ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถเขียน24ในรูปของการคูณของตัวประกอบ ได้ เช่นอะไรคะนักเรียนดูสิคะ 24 ได้จาก 1 คูณ 24 หรือ 24 ได้จาก 2 คูณ 12 หรือ 24 ได้จาก 3 คูณ 8 24 ได้ 4 คูณ 6 ล้วนแล้วแต่เป็นจำนวนที่เขียนในรูปของการคูณ เป็นตัวประกอบของ 24 ทั้งสิ้น ตัวประกอบของ 24 ก็คือจำนวนที่หาร 24 ได้ลงตัว ต้องย้ำบ่อยๆนะคะว่าตัวประกอบคืออะไร ไม่งั้นนักเรียนจำไม่ได้ว่าตัวประกอบ เอ๊ะ ให้หากันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะ พิจารณาก่อนนะคะ นักเรียนก่อนจะเขียน 24 ในรูปของการคูณของตัวประกอบ 2 จำนวน ไม่มีจำนวนใดเป็น 1 แสดงว่าเวลาแยกตัวประกอบต้องไม่มี 1 อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะพบได้ว่า 24 ก็จะมีอะไรคะ มี 4 มี 6 มี 8 มี 24 ถามต่อนะคะ จะพบได้ว่า 4 6 8 และ 12 ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 24 เพราะอะไรคะนักเรียน ตัวประกอบเฉพาะจะต้องมีจำนวนที่หารได้ 2 ตัวที่ลงตัวคือ 1 กับตัวจำนวนนั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียน 4 6 8 และ 12 ได้ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้ดังนี้ครูให้นักเรียนดูนะคะ จะมีอยู่ 3 วิธีให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะเลือกตรงไหนก็ได้ จะเลือกวิธีการคูณตรงไหน หรือจำนวนใด ผลสุดท้ายคำตอบได้มาเหมือนกัน คือหาตัวประกอบของเฉพาะ นักเรียนต้องแยกก่อนนะคะ ว่าการแยกตัวประกอบคืออะไร การแยกตัวประกอบคือ หาอะไรคะ หาจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว แต่เวลาแยกตัวประกอบ เดี๋ยวนักเรียนดูไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตอบครูนะคะ อย่างเช่น 24 เท่ากับ 4 คูณ 2 คูณ 6 ทำไมไม่จบแค่นี้คะนักเรียน เพราะว่า 4 กับ 6 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หรือตัวประกอบเฉพาะ เพราะอะไรคะ เพราะยังมีจำนวนที่หาร 4 กับ 6 ได้ แยกออกได้อีก 4 ก็แยกได้เป็น2คูณ2 6 ก็ได้เป็น 2 กับ 3 ดังนั้นจบแค่ตรงนี้นะคะว่า 2 24 ได้จาก2คูณ2คูณ2คูณ2และคูณ 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนดูนะคะ สังเกตตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะถามนักเรียนนะคะ ต่อไป 24 ได้จาก3คูณ8 3 เป็นจำนวนเฉพาะ 8 เป็นไหมคะ ไม่เป็น เพราะมีจำนวนที่มากกว่า 8 หารได้ 8 ลงตัวอีก ก็มีอะไรคะ2คูณ4เป็น 8 ดังนั้นแยกต่อไปอีกนะคะ แยกตัวประกอบ เป็นอะไรคะ3คูณ2คูณ2คูณ2 2 ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ 4 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นแยกออกมาให้เป็นจำนวนเฉพาะ ก็จะได้เป็น เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3เราเขียนในที่นี้คือสลับที่กันได้ คือเอานำตัวค่าน้อยขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะ เพราะการคูณสลับที่การคูณได้ 24 เท่ากับ2คูณ12 ในที่นี้เราก็ต้องมาแยก 12 อีก เพราะ 12 ไม่ได้เป็นตัวประกอบเฉพาะ 12 เกิดจาก2คูณ6และแยกต่อไปอีก 6 แยกเป็น2คูณ3นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวประกอบของที่เป็นการแยกตัวประกอบของ 24 ที่ผลสุดท้ายหรือตัวจำนวนสุดท้ายก็คือต้องแยกให้เป็นจำนวนเฉพาะ อย่างเช่น 24 ที่คูณกัน4คูณ6สุดท้ายก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3 24 3คูณ8 24 แยกออกมาก็จะได้เป็น2 2 2 3 เหมือนกันใช่ไหมคะ หรือ 24 2คูณ12 แยกต่อไปอีกก็จะได้เป็นสุดท้ายก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3นักเรียนเห็นไหมคะว่าการแยกตัวประกอบคืออะไร การแยกตัวประกอบนักเรียนยังไม่ตอบคุณนะคะดูไว้ก่อนนะคะ บางคนยังสงสัยอยู่นะคะอ้าวดูเลยนะคะ การเขียน 24 เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ3เป็นการเขียน 24 ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ดังนั้นการแยกตัวประกอบจะต้องแยกให้เหลือเป็นจำนวนเฉพาะ หรือตัวประกอบเฉพาะ เรียกการเขียน 24 ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะว่า การแยกตัวประกอบของ 24 และข้อสรุปยังคะการแยกตัวประกอบหมายถึงอะไรอ้าวดูต่ออีกนะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดๆหมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะครูถึงได้ย้ำนักเรียนนะคะว่า นักเรียนต้องรู้จักตัวประกอบเฉพาะก่อน จากชั่วโมงก่อนๆที่เราเคยเรียนมาชั่วโมงที่แล้ว เราจะรู้แต่ว่าการแยกตัวประกอบ การหาตัวประกอบอย่างเดียว แต่ยังไม่ได้แยกตัวประกอบ รู้ว่าอันนี้เป็นจำนวนนี้เป็นตัวประกอบของจำนวนนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ชั่วโมงนี้ เรามาเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบหมายถึงอะไรย้ำอีกรอบนะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึง การเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไร นักเรียนจำได้ไหมคะต้องย้อนมีคนตอบได้แล้ว ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรมีเสียงแว่วๆมาแล้วนะคะว่าตัวประกอบเฉพาะก็คือ จำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2จำนวนคือ1กับตัวจำนวนนับนั้น อย่างเช่น2ต้องย้อนกลับอีกว่าตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ ในที่นี้จำนวนเฉพาะก็คือ จำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้เพียง1กับตัวจำนวนนับนั้น อย่างเช่น 2 3 5 7 นะคะ แล้วก็มีไปถึงเรื่อยๆ คือจำนวนนับใดที่มีจำนวน1กับตัวจำนวนนับนั้นมีแค่2ตัวนั่นเอง ก็คือจะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ วิธีแยกตัวประกอบครูยกตัวอย่างให้ดูอีกนะคะ ของ 36 เราก็ต้องแยก 36 ให้เป็นจำนวนเฉพาะ ในที่นี้ก็เป็น6คูณ6เราก็จะแยก6คูณ3 2คูณ3 2คูณ3ไปเรื่อยๆนะคะ2คูณ3 2คูณ3ดังนั้นตัวประกอบของ36ก็คือ2คูณ2คูณ3คูณ3ใช่ไหมคะ ในที่นี้บอกเพื่อนอีกคนบอกไม่เอาหรอกค่ะ6 6ไม่เอา เอา4คูณ9ได้ค่ะ4คูณ9ก็ได้ แล้วก็มาแยก4ออกไป2 2 4 3 3 9คำตอบเหมือนกันไหมคะนักเรียนดูสิคะ เหมือนกันนะคะ การแยกตัวประกอบจะแยกวิธีใดก็ได้ สุดท้ายคือต้องแยกให้เป็นตัวประกอบเฉพาะ นะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดๆ หมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนับนั้น ในรูปของการคูณของตัวประกอบ ได้ยังคะ รู้จักการแยกตัวประกอบยังคะนักเรียน ยังไม่ได้ดูตัวอย่างต่อไปอีกนะคะ อ้าวมี อันนี้คือครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะครูทำให้นักเรียนดูบ้างบางส่วนนะคะ ที่เหลือนักเรียนก็กลับไปทำเองเขาบอกว่าคำสั่งว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับที่กำหนดถูก ต้องหรือไม่เพราะเหตุใด เขาตัวอย่างให้นักเรียนดู มี52นักเรียนดูสิคะเขาบอกว่าเท่ากับ2คูณ2คูณ13ก่อนที่เราจะตอบนักเรียนก็ต้องหาอะไรก่อนก็หาผลคูณของจำนวนที่ให้แล้วก็ดูสิคะว่าไอ้จำนวนที่เขาแยกมาเนี่ยมันเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือยัง ใช่ไหมคะ ข้อ1 2เป็นไหมคะตัวประกอบเฉพาะเป็น2เป็นนะคะ13เป็นไหมคะเป็น เรากลับพอดูว่าเป็นแล้วนักเรียนต้องกลับมาดูอีกนะคะว่าเรานำผลคูณของที่กำหนดมาให้นะคูณและได้เท่ากับตัวจำนวนนับที่กำหนดหรือไม่ สรุปแล้วติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกมีคนคิดแล้วคิดตาม ได้นะคะถูกต้องเพราะ2และ13เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 52 ส่วนข้อ2ล่ะคะ เขาบอกไม่ถูกเพราะอะไร108เพราะอะไรคะเกิดจาก2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ9ทำไมไม่เป็นคะนักเรียนไม่ถูกคะเพราะ9ไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะ9ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะดังนั้นข้อนี้แยกตัวประกอบไม่ถูกนะคะเพราะการแยกตัวประกอบต้องแยกให้เป็นตัวประกอบเฉพาะ ทันไหมคะครูพูดเร็วไปไหมคะ ถ้าไม่ทันนักเรียนดูย้อนกลับมาได้นะคะ ข้อ3 74เท่ากับ1เห็นแล้วก็เป็นไงเลยคะถ้าเกิดเห็น1เนี่ยถูกไหมคะนักเรียนไม่ถูกนะคะเพราะการแยกตัวประกอบจะต้องไม่มีอะไรคะนักเรียน ในกำหนดที่ครูบอกตั้งแต่เริ่มแรกไม่มี1ถ้ามี1ขึ้นเห็นเมื่อไรแสดงว่าการแยกตัวประกอบอันนั้นเป็นไงคะไม่ถูกนะคะ นักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าการแยกตัวประกอบใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้าง หลักเกณฑ์คือจะต้องแยกไม่มี1และก็ต้องแยกให้เป็นจำนวนเฉพาะ ย้อนกลับไปดูอีกจำนวนเฉพาะคืออะไรนักเรียนก็ต้องนึกก่อนว่าไอ้ที่เราทำไปแล้วน่ะมันเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ข้อ4นักเรียนดูสิคะ96เท่ากับ2คูณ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 2แล้วก็คูณ3คูณผลคูณแล้วได้เป็นอะไรคะนักเรียนได้96เขาบอกว่าข้อนี้ถูกเพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าที่เห็นเนี่ยเป็นจำนวนอะไรหมดเลยเป็นตัวประกอบเฉพาะหมดเลย ได้ยังคะได้ข้อคิดยังคะว่าจำนวนการแยกตัวประกอบคืออะไรได้ไหมคะ มีคนตอบยังตอบแล้วการแยกตัวประกอบก็คือ การอะไรคะ การหา ตัวประกอบที่เป็นอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะหรือตัวประกอบเฉพาะนะคะ สรุป วิธีการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึง การเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะย้ำนะคะว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูอีกว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไรเดี๋ยวนักเรียนไม่รู้ว่าพูดให้หาตัวประกอบเฉพาะตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ตัวประกอบเฉพาะก็คือ ยกตัวอย่างให้ดูเช่น2 3 5และ7เอ๊ะทำไมถึงเป็นล่ะคะ มีคนตอบกูได้ยัง มีคนตอบแว่วๆมาแล้วนะคะ ว่าตัวประกอบเฉพาะหรือจำนวนเฉพาะก็คือตัวประกอบที่มีเพียง2จำนวน ที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวคือ1กับตัวมันเองอย่างเช่น2เนี่ยก็มีจำนวนที่หาร2ได้ลงตัวก็มี1กับอะไรคะ2 3ก็เหมือนกัน ก็มี1กับ3 5ก็มี1กับ5ที่หารลงตัว7ก็มี1กับ5นักเรียนต้องสังเกตดูนะคะว่าเป็นจำนวนเฉพาะ คืออะไรนะคะ ตัวอย่างของการแยกตัวประกอบนักเรียนดูนะคะ86 ได้อะไรคะได้2คูณ43จบเลยแค่นี้พอเพราะอะไรคะเพราะไม่สามารถแยกตัวประกอบต่อไปได้อีกแล้ว ส่วนมาดูข้อ2 100เป็น10คูณ10 10ก็แยกออกเป็นอะไรคะ2คูณ2 2คูณ2เห็นยังคะการแยกตัวประกอบไม่ยากเลย ถ้านักเรียนทำนะคะต้องค่อยๆคิดไปนะคะแล้วก็ดูหลักเกณฑ์ว่าการแยกตัวประกอบคืออะไร หาผลคูณ นะคะ105ได้จาก5คูณ21แยกต่อไปอีกนะคะ5 21แยกเป็น3คูณ7เพราะนั้นตัวประกอบของ105ก็คือ3คูณ5คูณ7ยากไหมคะการแยกตัวประกอบไม่ยากเลยนะคะ อ้าวนักเรียนเข้าใจยังคะการแยกตัวประกอบถ้าเข้าใจแล้ว นักเรียนดูแบบฝึกหัดในหนังสือ ทำหน้า12 13นะคะครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหลายข้อแล้วถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนกลับมาดูใหม่ย้อนมาดูใหม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนอย่าลืมทำงานด้วยนะคะเก่งมากค่ะสวัสดีค่ะ